อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่สนามเอมิเรตสเตเดียมคลังแสงของปืนโต เดือดแน่นอนเมื่อไอ้ปืนยาวต้องมาเจอกับเจ้านกปีกใหญ่ ผลงานในลีกช่วงนี้ของทั้งสองทีม ดูห่างเหินเดินคนละทางยังกะกลัวว่าเมียหลวงจะจับได้ว่าเคยกิ๊กกันมาก่อน เจ้าบ้านอาร์เซนอลผลงานคือลือแบบต่อเนื่องมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สองของตารางคะแนน แข่ง สิบหก ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ สอง ยิง สามสิบสาม เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบแปด มี สามสิบหก คะแนน ตามหลังท่านผู้นำอันดับหนึ่งในตอนนี้อย่างลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้น เกาะแน่นไม่ยอมห่างแบบพร้อมเปลี่ยนสถานการณ์และถิ่นที่อยู่ได้ตลอดเวลา ส่วนไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนปีนี้ไม่เปรี้ยงเหมือนปีที่แล้ว ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางคะแนน แข่ง สิบหก ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิง สามสิบสาม เสีย ยี่สิบแปด ผลต่างประตูได้เสียบวก ห้า มี ยี่สิบหก คะแนน ตามหลังอาร์เซนอลอยู่ไกลถึง สิบ แต้มถ้วน เปิดตัวไม่หล่อเท่าไหร่ ปีนี้ไม่น่าประทับใจเท่ากับปีที่แล้ว นัดล่าสุดของอาร์เซนอลผลงานพารถพระป่าแหกโค้งแบบไม่แตะเบรกเลยพวกคุณเอ้ย เมื่อเทกระจาดโดยการบุกไปแพ้ให้กับแอสตันวิลล่ามา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าปีนี้แอสตันวิลล่าเขามาดีมาตึงจริงๆ เมื่อดูในภาพรวมฟอร์มของอาร์เซนอลก็ยังพอน่ารักน่าคบหาอยู่ ในขณะที่ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนนัดล่าสุดก็พลาดแถมหน้าตบกระบาลมากกว่าซะด้วย เมื่อเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเบอร์ลี่มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งพลาดสามคะแนนแบบพ่องตาย ฟอร์มช่วงนี้ไม่นิ่ง ไว้ใจยังไม่ค่อยได้ สองทีมนี้เขาคลุกวงในกันมาแล้ว สิบสอง ครั้ง สูสีคู่คี่อยู่เหมือนกันกับสถิติแบบ head to head ตรงนี้ อาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ สาม และแพ้ให้กับไบรตันไป ห้า ครั้ง เหลือเชื่อเกินความคาดหมายอยู่เหมือนกันกับสถิติที่ออกมาแบบนี้ โดยเมื่อเจาะลึกลงไปยิ่งน่าประหลาดใจเพิ่มขึ้นมาอีก เมื่อนัดล่าสุดที่พวกเขาปะกัน เป็นผลประกอบการที่เกิดขึ้นในการเจอกันมาในปีนี้เลย อาร์เซนอลเคยคลังแสงดินปืนระเบิดตุยคาที่ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสาม แม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นที่รู้จักมานานกว่า แต่ว่าคุณภาพดูทรงและไบรตันก็ไม่ได้เป็นรองอาร์เซนอลเลยแม้แต่นิดเดียว เพียงแต่ผลงานในตอนนี้อาร์เซนอลดูดีดูหล่อกว่าก็แค่นั้นเอง เรียงสีตีฟอร์มออกมาแบบเทียบกันดูแล้ว เจ้าบ้านอาร์เซนอลก็ยังดูทรงดีกว่าน่าไว้ใจได้มากกว่า อาร์เซนอลต้องการ สาม คะแนนสุดๆ พวกเขาคงไม่อยากหลุดห่างจากอันดับที่ หนึ่ง ไปมากกว่านี้อย่างแน่นอน ในขณะที่ไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียน สาม คะแนนในเกมนี้ก็ถือว่าสำคัญ แม้ว่ายังไกลเกินฝันที่จะติด top four แต่ถ้าทำสามคะแนนได้ในเกมนัดนี้ ก็มีโอกาสที่เครื่องจะติดและต่อเนื่องเลื่อนอันดับขึ้นไปได้ยาวๆเช่นกัน มีลุ้นมีเสียวพอๆกันแบบนี้ เกมนี้ดูทรงแล้วคงแลกกันสนุก แน่นอนว่าเจอเกมที่ยากพอกันทั้งสองทีม เพราะแม้ผลงานของไบรตันจะไม่น่ารักเท่ากับนอน แต่บอลของคู่นี้เขาดูทันเหลี่ยมทันมุมกันอยู่แบบพอดิบพอดีเลยเหมือนกันนะ จะบอกให้